เรื่องย่อ Club Friday The Series Hot Love Issue เรื่องรักเรื่องร้อน ตอนคนไม่เคยผิด ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 21:15 น.ทางช่องวัน 31 รับชมย้อนหลังได้ทางวิว เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคมนี้ ผู้หญิงคนหนึ่งเคยโทรศัพท์เข้ามาคุยในรายการ Club Friday ตอนนั้นเธอได้เล่าเรื่องตัวเองที่กำลังจะเข้าไปเป็นมือที่3ในชีวิตครอบครัวของผู้ชายคนหนึ่ง และพี่อ้อยพี่ฉอดได้พยายามหยุดเธอไว้ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เธอโทรกลับมาอีกครั้ง เพื่อเล่าเรื่องราวต่อว่า เธอไม่ฟังคำห้ามของพี่อ้อยพี่ฉอด แต่กลับเดินหน้าต่อ เพราะเธอก็มีเหตุผลของตัวเอง จากจุดเริ่มต้นที่เธอโดนหลอก เพราะผู้ชายไม่ยอมบอกว่ามีภรรยาแล้ว กว่าจะรู้ความจริง เธอก็รักและเป็นของเขาทั้งกายและใจ พอรู้ความจริง เธอจึงโกรธผู้ชายคนนั้น และที่สำคัญ เธอยังพานโกรธไปถึงภรรยาของเขาที่ไม่ยอมมาบอกความจริงกับเธอ โดยเธอใช้คำว่าสิ่งที่สามีภรรยาคู่นั้นทำกับเธอคือมิจฉาชีพ เธอจึงแก้แค้นด้วยการเดินหน้าความรักของเธอกับผู้ชายคนนั้นต่อไป อย่างไม่สนใจในความถูกผิด และใช้ชีวิตอยู่กับการเป็นมือที่สามและความแค้น มันคือภาพสะท้อนหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่า ในวันเวลาที่ทุกคนในสังคมนี้ต่างพยายามหาเหตุผลและให้เหตุผลในมุมมองของตัวเอง เพื่อยืนยันว่าสิ่งที่ทำลงไปไม่ผิด ด้วยตรรกะวิธีคิดที่แปลกและไม่ควรคิด แล้วชีวิตจะเป็นอย่างไร และเราควรต้องเข้าใจว่าเราจะขับเคลื่อนความรักและสังคมของเราด้วยวิธีคิดแบบนี้ไม่ได้ ความผิดของคนที่ไม่เคยรู้สึกผิด เมื่อจุดเริ่มต้นความรักของเธอคือเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัว เธอจึงใช้ความแค้นและความโกรธเป็นมือที่สามอย่างไม่สนใจความถูกผิด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามชม